นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับกลุ่มช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ นะอันนี้เป็นเครื่อง Yamaha Om Slate ไม่ใช่นะครับ M-SLAZ นะครับ นะจากที่ผมเคยโพสต์ไว้นะครับที่หลุมอุกาบาตนะครับตกลงบนดาวอังคารนะครับ นะก็จะต้องทำการผ่าเครื่องเพราะว่า มันมีเศษผงโลหะต่างๆนะครับร่วงหล่นลงมาเต็มอยู่ในห้องเครื่องนะครับ แล้วตัวเนี้ยตัวเพลา balancer นะครับก็บิ่นหรือแตกไปหน่อยนึงนะฮะตอนนี้ผมได้ล้างเครื่องทำความสะอาดแล้วนะครับนะใส่เพลาเข้าเหวี่ยงลงไปแล้วนะครับอันนี้เปลี่ยนก้านใหม่ด้วยเลยนะครับ นะแล้วก็ประกอบเกียร์ไปแล้วนะครับ Yamaha M-SLAZ นะครับมีเกียร์เดินหน้าทั้งหมดหกเกียร์นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับแต่ละเกียร์ทำงานอย่างไรนะครับนะอันนี้กระปุกเกียร์นะครับกระปุกเกียร์ อันนี้เพลาขับ นะทุกตัวบนนี้เป็นเฟืองขับ อันนี้เพลาตามทุกตัวบนนี้เป็นเฟืองตามนะครับหรือบางท่านจะเรียกเพลาสเตอร์เพลาคลัตช์ก็แล้วแต่นะครับตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่าง นะครับ เห็นไหมฮะผมเอามือหมุนเพลาคลัตช์หรือเพลาขับเฟืองหมุนนะครับเฟืองหมุนแต่ว่าเพลาตามเนี่ยไม่หมุน นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งดูนะครับเดี๋ยวฟันหมาตัวนี้นะครับจะขึ้นมาล็อกเฟืองตามเกียร์หนึ่ง เห็นไหมฮะนี่นะฟันหมาตัวนี้นะครับขึ้นมาล็อกเฟืองตามเกียร์หนึ่งเพราะนั้นตอนนี้พอเราหมุนปุ๊บ นะเพลาเนี่ยมันจะหมุนตามไปด้วยนะเกียร์หนึ่ง นะหมุนไปทางนี้ต่อไม่มีเกียร์นะครับต้องหมุนกลับนะครับทวนเข็มเดี๋ยวฟันหมาตัวเนี้ยก็จะปลดล็อกจากเฟืองตามเกียร์หนึ่ง นะฮะถอยไปแล้วนะครับอ่าเนี่ยนะฟรีแล้วนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างโทษนะครับเกียร์ว่างทีนี้พอเกียร์สองนะครับเดี๋ยวฟันหมาตัวนี้นะครับ จะลงไปล็อกเฟืองตามเกียร์สองอ่าดูนะครับ อ่าถ้ามันฟันหมาไม่ตรงร่องก็จะไม่อ่าลงตรงแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ฟันหมาตัวนี้นะครับลงไปล็อกกับเฟืองตามเกียร์สองนะครับพอเราหมุนปุ๊บ นะ เพลาสเตอร์หรือเพลาตามก็จะหมุนตามไปด้วย เกียร์สามนะครับเดี๋ยวฟันหมาตัวนี้นะครับ นะฮะจะขึ้นมาล็อกกับเฟืองตามเกียร์สาม เห็นไหมฮะเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยนะครับฟันหมาตัวนี้นะครับขึ้นมาล็อกเฟืองตามเกียร์สาม นะครับ เดี๋ยวพอเกียร์สี่ฟันหมาตัวนี้นะครับจะลงไปล็อกเฟืองตามเกียร์สี่ เห็นไหมครับ นะฟันหมาตัวนี้นะครับ ลงมาล็อกเฟืองตามเกียร์สี่นะครับส่วนเกียร์ห้ากับเกียร์หกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอาจจะดูยากสักหน่อยนึงนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเกียร์ห้า นะเดี๋ยวเกียร์ห้า ฟันหมาตัวนี้นะครับนี่นะครับฟันหมาตัวนี้ จะขึ้นมาล็อกเฟืองขับเกียร์ห้า อ่าพอผมเอามือไปหมุนมันจะละมันจะบังแสงนะครับ พอพอเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เกียร์ห้า ฟันหมาตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับจะขึ้นมาล็อกเฟืองขับเกียร์ห้าแล้วพอเกียร์หกฟันหมาตัวนี้นะครับจะลงไปล็อกกับเฟืองขับเกียร์หกอยู่ข้างล่างเกียร์สุดท้ายนะครับ อ่านะครับสุดแล้วนะครับเกียร์หก นะฮะนี่นะครับตัวนี้นะครับลงไปล็อกเฟืองขับเกียร์หกเพราะนั้นถ้าหมุนต่อไปก็จะไม่มีเกียร์แล้วนะครับ อ่าทีนี้กลับเกียร์เป็นเกียร์ห้าฟันหมาตัวนี้นะครับจะขึ้นมาล็อกเฟืองขับเกียร์ห้า เห็นไหมฮะ ขึ้นมาล็อกเฟืองขับเกียร์ห้า ตัวนี้นะครับ ล็อกเฟืองขับเกียร์ห้าเกียร์สี่นะกลับมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวฟันหมาตัวนี้นะครับจะลงไปล็อกเฟืองตามเกียร์สี่ อ่าเป๊ะเลยนะครับพอดีฟันหมามันตรงอยู่นะฮะนะเกียร์สี่ ตัวนี้นะครับ ล็อกเฟืองตามเกียร์สี่เกียร์สามฟันหมาตัวนี้นะครับ จะขึ้นมาล็อกเฟืองตามเกียร์สาม อ่าเห็นไหมฮะนี่นะครับขึ้นไปล็อกเกียร์สาม ตัวนี้นะครับใต้นี้นะครับขึ้นไปล็อกเฟืองตามเกียร์สามเกียร์สองฟันหมาตัวนี้นะครับจะลงไปล็อกเฟืองตามเกียร์สอง อ่าเป๊ะเลยเห็นไหมครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับ ลงไปล็อกเฟืองตามเกียร์สองแล้วถ้าหมุนเบาๆปั๊บก็จะเป็นเกียร์ว่าง เห็นไหมครับเพลาคลัตช์หมุนแต่เพลาสเตอร์หรือเพลาตามไม่หมุนเฟืองหมุนปกติ แล้วถ้าเกิดว่าหมุนแรงไปเลยปุ๊บฟันหมาตัวนี้นะครับจะขึ้นไปล็อกเฟืองตามเกียร์หนึ่ง เป๊ะเกียร์หนึ่ง นะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับกดไลค์ให้ผมรัวๆเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ